สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารินะคะ พี่ๆวันนี้นะคะมาริจะมาเพาะ เมล็ดบอนสีนะคะ ครั้งแรกนะคะ ซึ่งเราก็ได้ซื้อเมล็ดนะคะมาจากแอดมินมารินะคะ ตัวนี้นะคะจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ เมล็ดนะคะ พ่อพันธุ์ของเขานะคะจะเป็น เจ้าปอแก้วนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ เพชรคิงคองนะคะ ซึ่งเป็น พ่อนะคะ แต่ว่าแม่จะเป็นลูกไม้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะว่า พ่อแม่ของเขานะคะจะ สีสันเป็นยังไงนะคะ อันนี้เรา เอฟมานะคะจากแอดมินนะคะ ก็จะมารอลุ้นดูนะคะว่า ของเราจะงอกไหม ซึ่ง ไม่เคยเพาะเลย แต่เห็นแบบหลายๆท่านนะคะ ที่เพาะแล้วแบบ ออกมาแล้วแบบดูสวยนะคะ ซึ่งเป็นเม็ดเล็กๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ มีทั้งหมด ยี่สิบ เมล็ดนะคะ เหมือนจะเห็นไหมนะ ค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ก็มะลินะคะ ก็ได้ดู หลายๆคลิปนะคะ ใช้ ใช้แบบวัสดุในการทำแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็เลย คิดว่าจะเอา วัดวัดวัสดุนะคะ ที่ที่เรามีนะคะ อย่าง ก็ที่ที่มีนะที่บ้านนะคะ ก็จะมี มูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือน แล้วก็เป็นพีชมอสนะคะ ที่เราจะทำการ เพาะนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือ ผสมกันแล้วนะคะ ก็อย่างละ อย่างละหนึ่งส่วนนะคะ แล้วก็คลุกคลุกคลุกเข้าเข้ากันนะคะ แล้วก็จะพรมน้ำให้มันดูแบบชื้นๆนิดนึง แต่บางคนเขาก็ ผสมกันแล้วก็เอาใส่ ใส่ในกล่องนะคะ ในกล่องเสร็จแล้วก็ใส่น้ำไปอีก เขาบอกว่าแฉะก็ไม่เป็นไร ก็ไม่รู้นะคะ คือมะลิมือใหม่มากนะคะ ทุกคน ก็ จะ ลองทำดูนะคะ งอกไม่งอกค่อยว่ากันอีกทีอัปเดต เขาบอกว่าน่าจะการงอกของเขาอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะคะ ก็จะเริ่มงอก เรามารอลุ้นนะคะ ว่าสองอาทิตย์ของเราจะเป็นยังไงนะคะ ก็อันนี้เราก็ใส่เข้าไปในกล่องนี้นะคะ ก็แปะ เขาบอกว่าให้เป็นกล่อง พลาสติกใสนะคะ ของเราก็เอาตามที่เรามีเนาะ นี่ก็ปิดได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ใจก็อยากเอาแบบชื้นๆอย่างนี้อยู่นะ เพราะเราพรมน้ำไปแล้ว แต่ แต่อีกใจนึงก็อยากจะ ลดน้ำไปอีก คือมันเหมือนเหมือนคนคนหลายใจอะเนาะ <laughs> คนหลายใจ นิดนึง อ่า เหลือนิดเดียวก็ ใส่ ไม่รู้ว่าเขาใส่เยอะใส่น้อยนะ บางคนก็บอกว่ากะกะพอประมาณเอานะคะ ซึ่งของเราก็ประมาณนี้ก็เกือบครึ่งเนาะ นี่ ก็เกลี่ยเกลี่ยนิดนึง ให้มันเสมอภาคกัน เสมอภาคกันไม่รู้ว่ายังไง อ่ะ ดูอย่างนี้เหมือนไม่ เหมือนมันไม่เท่ากันเลยนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราจะ พรมน้ำดีไหมนะ อ่ะ สักนิดนึงก็ได้มั้งเนาะ เราก็ไม่แน่ใจอ่ะ ก็คือแบบ อ่ะ พรมๆว่าจะเอาสเปรย์ฉีดก็ อ่ะ พรมอย่างนี้แล้วกันเนาะ อืม ชื้นมากไปก็กลัวแบบเขาไม่งอกเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่า อ่า ช่วงที่เรา เพาะเขานี่ก็คือแบบ ยังไม่ต้องเปิดเลย ก็แอบแอบส่องเขาจากด้านนอกเอา แต่ว่าเห็นพี่ๆหลายท่านว่ารากเขาจะงอก อ่า และ เออ แลก ราก รากนะคะ เขาก็จะแทงออกมาก่อนที่จะมีใบมีอะไรนะคะ อืม ดูนะคะ มันก็ไม่ได้แบบ ถึงว่าแฉะอะไรนะคะ แต่ดูอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนแฉะนะคะ แต่เนี่ยมันก็จะมีแบบ ซึมๆนิดนึงเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เอาอีก เอาอีกแล้ว ทดลองไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคน คนไม่เป็นก็อยากทำนู่นทำนี่ อ่ะ เดี๋ยวนะคะ ก็จะ เอาเมล็ดนะคะ ซึ่งลมแรงมากก็กลัวเมล็ดแบบหล่นหายอยู่นะ กลัวเมล็ดหล่นหายมากๆเลย นี่ เดี๋ยวนะคะ ก็จะ โรยๆ ห่างๆ โอ้ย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  ไม่ลงเลยอ่ะ เดี๋ยวเราทำอย่างนี้แล้วกันเนาะ เราใส่ ในฝา ไม่รู้ลงครบยัง ก็หลายท่านก็ทำ หลายท่านก็แบบให้ความรู้แบบแน่นกว่าเมล็ดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเมล็ดทำครั้งแรกนะคะ ก็เลยจะ อ่า ถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วย เผื่อแบบตัวเองลืมนะคะ ก็จะได้ดู อ่า อันนี้นะคะ ทั้งหมดจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เฮ้ย หายไปไหน อีกสองเมล็ด หรือนับผิดเนี่ย อ่า สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ อ๋อ ครบอยู่ เรานับผิดเองนะคะ อ่ะ จะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวก็ จะแตะ เอามือเลยนะคะ ทุกคนเราง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ จะแบบใส่ห่างๆนิดนึงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ นี่ นี่ ห่างๆนิดๆ อ่า สามแล้ว สี่ อ่ะ ห่างๆ เพื่อความแบบ เฮ้ย หล่นเหรอ หล่นอีกแล้วเหรอ อันนี้ก็ ห้า ห้า อ้าว หลุดกล้องเหรอ ห้า หก อ้าว หล่นมาฝั่งนี้ หก นะคะ เจ็ด แปด แปด เก้า สิบ อ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม หล่นยัง สิบสาม สิบสี่ อ้าว ไปนู่นเลย สิบห้า เฮ้ย ลมแรงมากนะทุกคน แบบกลัวเมล็ดหายมาก อ่ะ แล้วก็ ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แล้วแหละ ลืมนับแล้ว กลัวหายมากเลยอ่ะ ยิ่งมีน้อยนะ หืม มันก็ร่วงหล่นมือบ่อยๆ ไอ้เราก็ใจแป้วแป้ว เพราะเราก็มือใหม่แล้วกลัวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ก็นี่นะคะ จากที่มารีนับ อ่ะ มันจะมีมุมนี้ที่หล่นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ครบพอดี ไม่หล่นไม่หาย ก็นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ปิดเลย ปิดฝามันไปเลย นี่ นี่ เดี๋ยวเราก็จะเขียนชื่อไว้นะคะว่าเป็นลูกไม้ พ่ออะไร แม่อะไรนะคะ แล้วก็เขียนวันที่นะคะ แล้วเราจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนว่า อ่าเนี่ยเห็นไหม <laughs> มันหล่นมาฝั่งนี้นะคะ เนี่ยเนี่ย ก็จะมาอัปเดตให้พี่ๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ รบกวนพี่ๆนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้เรื่อง เกษตรต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ที่เกี่ยวกับเกษตรก็อาจจะเป็นพวกสัตว์พวกพืชอย่างนี้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ ยังไงก็มาริก็จะทำคลิปออกมาให้พี่ๆนะคะนำเสนอกับพี่ๆเรื่อยๆนะคะ ยังไงก็คลิปนี้นะคะก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ